ได้ของจังแล แต่ลมพัดแรงแลคืน ไม่ทันสุก หักเม็ดจาดน้ำดอกไม้ ได้ของ ยังอ่อนอยู่เลย
เอา ยายพวบ
ไปไหนยุ่มเอ็นแก็บ ฮะ
ก็ว่าฉันค่อยไปคนเดียวค่ะ รบกับผัวค่ะ เหนื่อยค่ะ ผัวรบทุกวันค่ะ ว่างนี่ ผัวไม่ค่อยรักแล้วกับฉันก็ไม่เหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนอยู่กันก็รักกันดีอะค่ะ ยายพวบค่ะ นี่ก็รบกันทุกวัน เมื่อก่อนพาฉันไปไหนทุกแค่รถไปเที่ยว ไปเที่ยวอวดเพื่อนว่านี่เมียมัน นี่เมียมัน รักกัน
รบกับผัว โอ้
หมาเห่าแต่แรกถ้าหมาเห่าแล้วมันชัดหมาค่ะยายพวบ แกอยู่หมาเห่าฉัน มันชัดฉันค่ะ มันว่าอยู่เปลือยหมาเห่าว่ะ ฉันก็ไม่รู้จะพรือกันเลยค่ะยายพวบค่ะ
เดี๋ยวกูให้ของดีสักอย่างเอาเว้ยยุ่ม
อะไรนะคะยายพวบ
นี่พระหลวงพ่อรอด เออ หลวงพ่อรอดนี่มันทำให้ผัวรักผัวหลงก็ได้แหละ ป้องกันโพยภัยอันตรายก็ได้ ยุ่มเออ พระนี่อัน เอาไว้ไหม กูให้เปล่าๆ นี่ เออ กูรักกับมึงอัน
พระรอดเลยค่ะ ของดีอะค่ะ
นี่แรกวันก่อนนะ กูใส่ทีหนึ่งแล้ว ถึงนี่กูเอาไว้เก็บไว้บนหิ้ง วันก่อนฟ้าผ่าที่นกทุ่งหน่วยยุ่ม ควายตายทั้งสองตัว เออ แต่กูไม่พรือเลย
นี่อะค่ะ ยายพวบให้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ มันพันพรือคะ มันมีเสน่ห์ ผัวรักผัวหลงเลยค่ะยายพวบ อ๋อ ผัวรักผัวหลง ถึงคุ้มครองผองภัยด้วยเลยค่ะยายพวบ
เออ
ยายพวบเคยฟ้าผ่าที่นกทุ่ง ควายตายสองตัวเลยเหรอคะยายพวบ ฟ้าผ่าควายตายสองตัวนกทุ่ง ถึงยายพวบไม่เป็นไรเลยเหรอคะ โอ้ ศักดิ์สิทธิ์จริงนะคะ สาธุ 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 ถึงตอนนี้ฟ้าผ่ายายพวบอยู่ตรงไหนอะคะ
กูอยู่บนเรือนแหละ
อะไรวะ แกไม่พรือนะ
ซึ่งมึงที่ไปไหนวะ
อ๋อ ฉันว่าไปคอนค่ะ ไปเยี่ยมลูก
ไปแลลูก อ๋อ ลูกมึงแกติดรางคดีลักเหล็กขูดวันก่อนเนอะ
คดีลักเหล็กขูดนั้นหลุดแล้วค่ะ อันนี้คดีใหม่แล้วค่ะ ไปลักแกงในงานศพค่ะ ถึงลักทั้งหม้อแกงวัว เจ้าภาพไม่ยอมเข้าเรื่อง
โอ้ ไปลักแกงเขาแล้ว ลักแกงงานศพ โอ้ ลักแกงวัว โอ้ ไม่น่าติด ก็อย่าเจ้าภาพแจ้ง เออ โอ้ น่าเอ็นดูแล้ว เออ เออ
ขอบคุณค่ะสำหรับพระค่ะ งั้นไปก่อนนะคะ ค่ะ
เออ เออ เออ
ยายพวบบายค่ะ
เอ้ย อ้าย เก็ดมัด ได้กองมันด้นเสียชาติ